นี่คือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ดูซิว่าตัวสุดท้ายของเราจะทำยังไง ความหวังของคนทั้งหมดอยู่ที่คนคนนี้ เขามีอีแจในความหวังนี่คือความหวังของอีแจนะคะ
คนรู้อยู่แล้วว่าใครแพ้ใครชนะ
มึงจะไปช่วยทำไมวะช่วยแล้วก็ไปอยู่ไหน นี่ความหวังของคนทุกคนนะคะ สัมภาษณ์ผู้เสียสละค่ะรู้สึกไงคะ
แม่ทัพ
แบบพงทิพย์ค่ะ
แม่ทัพนะคะ สุดยอดนะคะ
<laughs>
ต้องเข้าไปวิ่งใหม่ ไปวิ่งใหม่ อ้าวเอาเสียงหมดเสียงเอาเพลงกันเลย ไป แม่ทัพ
โซมเชีย อีสัตว์เดี๋ยวกดปิดอีกฮะ
ไม่เคย
ว้ายลูกของใครขอโทษ อีเก่งมาฝรั่งเต็มเลย
อีเจ กูโดนอีกแล้ว
ใส่เท่าไหร่ก็หลุด ตาก็โดนจิก
โบโบโบ โบมาแล้ว
นู่นไอ้กระดาษซ้ำมันน่ะ
เร็วเก ชนะแล้ว
จริงแล้ว
ไม่เกี่ยว
คืออยากเอาอีนี่ออกใช่ไหม เฮ้ยเขาตั้งทีมว่าโดดอาจารย์อุบลกันหมดแล้วไปอยู่ไหนมา
เฮ้ย
กูยังไม่เปิดไงกูถ่ายได้
ไม่ต้องเลยมึงอะชอบ
กูรู้สิเปล่า
มึงต้องคอยดูนะว่าใครเกินเส้นบ้าง อีโมอีนี่เพราะมึงไม่เคยช่วยอะไรกูเลยอัดเฉยๆ โอ้ยเหี้ยตัวกูเอามือก่อน
ไอ้ฝนขึ้นไปแล้วอ่ะคณิตอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยจะติดกิจกรรม
ไม่ยังเหลืออีกเหรอหมดแล้ว
ก็คือพวกเราเยอะกว่าดูจากสภาพ
ไม่แล้วยังเหลือหรือว่ายังไง
คือว่าเวลาเพิ่งผ่านไป5 นาที เข้าใจปะคาบเนี้ย
อะไรต่อ ไอพวกฟ้า
ไม่ใช่ไอ้ซาดิ
จำได้ไหมเนี่ยมึงอะ
จำได้
ชื่อทีมอะไรนะคะชื่อทีมอะไรนะคะ
ฮะ
ชื่อทีมอะไรคะ
โอ้ลืมมาถามเขาเลย
ไอ ไอซาดิ
ไอซาดิ
ชื่อทีมอะไรนะคะ
กูจะเอ้ยไม่ มึงอะ
กูไม่บอกใครกูไม่รู้ว่าใครมึงบอกชื่อทีม
กูจะเอาชนะมึงไอ้ซาดิเหี้ยว่ะฝรั่งติด
อย่าติดกูนะมา
เหี้ยจากนี่
เฮ้ยไปฝั่งนี้ตั้งชื่อทีมตั้งชื่อทีม อ้าว ตั้งค่ะตั้ง
เดี๋ยวมึงจะเอาข้อมูลไปขายฝั่งนู้นแน่
ไปฝั่งนู้นก็บอกกูมาแล้วกูไม่บอกใครหรอกกูเงียบปาก
กูอยากจะพูดมากว่าถ้าชัยชนะจะต้องแลกมาด้วยเลือด
ต้องแลกมาด้วย
มันเลย ถ้าชัยชนะจะแลกด้วยเลือด
โอ้โหมันดู
ชัยชนะ
ใครอีกหนึ่ง
แลกด้วยเลือด
โอ้โหมัน
ชัยชนะจะต้องแลกด้วยเลือด
ต้องแลกมา
ไม่ต้องเอามา
ต้องแลกด้วยเลือด
เดี๋ยวเอาใหม่
เบาๆเบาๆตายใส่สอดแนมเหรอ ใส่สอดแนมเหรอเดี๋ยวโดนตีด้วยขวด
ชื่อมึงโหดจังวะ
พอมันเป็น
เดี๋ยวไอ้เนี่ยไอ้พลอยท่า
กระซิบค่ะกระซิบค่ะชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ กระซิบสิกระซิบกระซิบ
ถ้าชัยชนะตอนแรกมาเรื่อย
แล้วชื่อมึงอะคะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะออกได้แต่มืออย่างเงี้ยออกได้แต่มืออย่างเงี้ยโอเคโอเคปะ โอ้ยใจเลย พวกหัวเลย
โอ้โห
ลูกพ่อแม่หรือพ่อแม่
กูต้องชนะไอ้พวกฉัน
เอารวม
กูจะเอาชนะมึง
ไอ้ซาดิส
ไอ้สัตว์ ใครคิดวะใครคิดวะ
เฮ้ยมึงดูหน้าคนคิดด้วยดูหน้าคนคิดด้วย
ธรรมะสวัสดี
เลือกมาเลยทำมาสวัสดีเลยเอาใคร เอาใครคะเก็บมาแล้วเก็บอยู่ตรงหน้าไอ้ผมอ่ะ
โอ้โห ไปเลยเฮียกูยอมให้
เอาไปเลยแพ้แน่กู
ตบมือให้น้องค่ะ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ไหนดูรอยฟันหน่อยอะรอยฟัน เฮียฟันค่ะ
กูชนะแน่นอนเพราะกูเอาภาระของกูไปแล้ว
โอ้โหชื่อโคตรโหด
เราต้องเลือกมันก่อน
ไหนมาฟัง
ใช่
ใช่เว้ยเอาหัวเลือดอีนี่ออก
เอาเลือดหัว
ใครไว้ใครอ่ะ อ๋อ
ถ่ายคนอื่นว่าอีมุก
ไม่มีใครอยู่ให้กูถ่ายเลย ได้เลย
โหเด้งเลยอะมึงกลับ
ไม่มีมาฝากไฟกูอ่ะกูเสียหลัก อย่าตั้งชื่ออะไรแบบนี้
โอ้
ถ้าชนะแดงกับป้ายแดง
เฮ้ยน้องวิ่งกัน
ไปน้องวิ่งกัน